เราก็จะเอาเศษเหล็กที่เป็นเหล็ก ที่ทำเป็นโครงเดิมนะครับ ไปจำหน่ายเพื่อที่จะ เอ่อเอาเงินมาซ่อมอ่าง นะครับ เรามีอ่างที่ ได้ เก็บมานะครับ แล้วก็มี แผ่น นะครับ พร้อมที่จะทำที่ล้างมือ นะครับ จะได้เกิดความสะอาดในบริเวณนี้นะครับ เราก็จะได้ที่เขาเรียกว่าที่ล้างมือขึ้นมานะครับ เป็นอุปกรณ์เหลือใช้นะครับ ตรงนี้เราเก็บมาจากด้านหลัง แล้วก็เรา เอา เศษ ปูนที่ได้มาทั้งหมดนะฮะมาเทิร์นขึ้นไป นะครับ เดี๋ยวอีกหน่อยแล้วก็จะโบกให้มันดูแข็งแรง นะครับ ส่วนน้ำเราจะใช้น้ำจาก ถังน้ำเหลือใช้นะครับ ที่ล้นจากเครื่องกรองน้ำเนี่ยเอามาไว้เป็นที่ล้างมือนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะเป็นที่ล้างมือจาก น้ำเหลือใช้ที่สะอาดนะครับ ก็ เป็นการจำหน่าย เอาถัง เหล็กไปขายได้สามร้อยบาทนะครับ ได้สามร้อยบาทก็เอาเงินมา บูรณะตรงนี้นะครับ